ในที่สุดครอบครัวตัวฮออย่าง The Bloodline ก็เริ่มแตกหักกันสักที นับตอนที่ครอบครัวจริงๆเขาแตกหักนะ ไม่นับคนข้างบ้านโดนไล่ออกอะไรแบบนี้ และนี่อาจจะถึงเวลาแล้วที่แฟนๆรอคอย จะได้เห็นวินาทีที่หัวหน้าเผ่าเสียเข็มขัดไปได้ สักที แฟนๆก็มารอลุ้นกันว่า เรื่องราวจะดำเนินออกมาแบบไหน ส่วนถ้าจะให้พูดถึงการแตกทีมในอดีตนั้น กลับมีหลายๆ ครั้งเลยที่การแตกหักกันแล้ว กลับได้รับผลดีเกินกว่าที่คาดคิดเลยทีเดียว คลิปนี้เลยจะจัด สิบ อันดับแท็กทีมหรือกลุ่มยอดฮิตที่หักหลังกันแล้ว กลับส่งผลดีเกินคาดเลยทีเดียว อันดับ สิบ Los Guerreros อดีตแชมป์แท็กทีมจอมแสบอาหลานตระกูลเกเรโรที่หลังจากชาโวบาดเจ็บ เอ็ดดี้ก็เริ่มมาปล้ำเดี่ยวอีกครั้ง และก็เริ่มโชว์ลีลาตุกติกขี้โกง แต่กลับถูกใจแฟนๆ จนกลายเป็นขวัญใจผู้ชมไป ทั้งๆที่เขาเป็นอธรรม และดูท่าจะได้รับการผลักดันให้สูงขึ้น แต่พอชาโวหายเจ็บ กลับมาคู่กับเอ็ดดี้เหมือนเดิมซะงั้นทำให้เอ็ดดี้กลับไปอยู่ลีกแท็กทีมเหมือนเดิมไป หมดฝันที่จะเห็นเอ็ดดี้ก้าวสู่ระดับสูงไปอีก แต่แล้วชาโวเกิดอิจฉาเอ็ดดี้และพอมีอะไรผิดพลาด ก็มักจะโทษเอ็ดดี้เป็นประจำ จนสุดท้ายชาโวตัดสินใจหักหลังอาตัวเอง โดยปล่อยให้เอ็ดดี้ถูก Bludgeon Brother เล่นงานหลังจบแมตช์โดยที่ตัวเองนั่งดูอยู่เฉยๆ แล้วก็ขึ้นไปเล่นงานเอ็ดดี้ต่อทำให้เอ็ดดี้ผันตัวมาปล้ำเดี่ยวอีกครั้ง และไม่กี่เดือนต่อมาเอ็ดดี้ก็สามารถคว้าแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จากบร็อกมาได้สำเร็จ ส่วนชาโวเองก็ไม่น้อยหน้าคว้าแชมป์ครูเซเวตจากเลมาครองได้ในศึกเดียวกันนั่นเลย ก็ถือว่าพอทั้งคู่แตกทีมกันแล้วกลับส่งผลดีให้แก่ทั้งคู่แทบจะทันทีเลยทีเดียว อันดับ เก้า Mega Powers แท็กทีมขวัญใจแฟนๆ ที่เหมือนรวมทีมฮีโร่เข้าด้วยกันกับฮัลค์โฮเกนและมาโชแมนแลนดี้ซาเวจที่แน่นอนว่าแฟนๆ อยากเห็นทั้งคู่ฟาดฟันกันว่าใครจะเก่งกว่าใคร และฝันของแฟนๆ ก็เริ่มจะเห็นแววมากขึ้น หลังจากที่โฮเกนเริ่มไปถูกเนื้อถูกตัวมิสอลิซาเบธมากขึ้น แต่ถูกตัวแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันไม่ได้คิดอะไรชู้สาว แต่ว่ามาโชแมนหวงมิสอลิซาเบธมาก แถมเคยทำมาโชแมนตกเวทีไปในแมตช์รอยัลรัมเบิลแบบไม่ตั้งใจอีก ทำให้เริ่มมีปากเสียงกัน จนถึงคราวที่ทั้งคู่ปล้ำแท็กทีมมิสอลิซาเบธบาดเจ็บหลังจากมาโชแมนโดนเหวี่ยงออกจากเวทีและไปชนกับมิสอลิซาเบธเข้า แต่ฮัลค์โฮเกนก็เข้ามาดูอาการ โดยเป็นห่วงมิสอลิซาเบธมาก ถึงขนาดอุ้มพาไปส่งปฐมพยาบาลเลย นั่นก็ทำให้มาโชแมนโกรธมาก และพอโฮเกนกลับมาปล้ำมาโชแมนก็หนีออกจากเวทีไป และก็ได้มีปากเสียงกัน จนแซเวจเข้าไปเล่นงานโฮเกนและเกิดแมตช์ในฝันของแฟนๆขึ้นมาจนได้ในศึก WrestleMania ครั้งที่ ห้า อันดับ แปด The Rocker คงไม่ต้องสาธยายมากครับกับคู่นี้ที่เป็นหนึ่งในการหักหลังที่โด่งดังที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพราะหลังจากที่ชอนแกล้งทำเป็นว่าเคลียร์ปัญหากับมาร์ตี้เรียบร้อยแล้ว แต่กลับหักหลังพลิกบทเป็นอธรรมสุดแสบไป และชอนก็ได้ไต่ระดับขึ้นจนกลายเป็นตัวท็อปของสมาคม จากที่เคยเป็นแค่ระดับแท็กทีมขวัญใจวัยรุ่นเฉยๆ แต่ตัวมาร์ตี้เองกลับไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ไกลกว่าระดับกลาง และสุดท้ายก็กลับมาเป็นแท็กทีมเหมือนเดิม จนเวลาที่ทีมไหนแตกทีมกัน ใครที่ถูกผลักดัน และประสบความสำเร็จจะถูกเรียกว่าชอน ส่วนใครที่ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม และปล่อยให้ไร้บทบาทปล้ำไปวันๆ ก็จะถูกเรียกว่ามาร์ตี้ไป อันดับ เจ็ด เอ พี เอ แท็กทีมขี้เมาสุดเถื่อนประจำยุค Attitude ที่สร้างความฮาสะใจให้กับแฟนๆมาโดยตลอด จนถึงยุค Ruthless Aggression เอ พี เอ ถูกสั่งให้ไปปล้ำแท็กทีมโดยมีข้อแม้ว่าถ้าแพ้จะโดนไล่ออก เพราะดันไปล้อเลียนเฮแมนที่เป็นผู้จัดการ SmackDown ณตอนนั้น หลังจากที่โดนปาโตน Stunner ใส่ และสุดท้าย เอ พี เอ ก็แพ้จริง ทำให้เฮแมนไล่ออกไป แต่ไล่แค่ฟาลุกหรือว่ารอนซิมอนเท่านั้น เพราะเฮแมนเห็นแววของแบรดชอว์แต่รอนซิมอนบอกเฮ้ยอย่าไปฟังให้ออกไปด้วยกันดีกว่า แต่แบรดชอว์เลือกที่จะทิ้งรอนไปและอยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต่อ โดยที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน แค่รอนซิมอนงอนเฉยๆ แต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการพลิกบทบาทของแบรดชอว์จากนักเลงหัวไม้ไล่กระทืบชาวบ้านไปวันๆ กลายเป็นนักเล่นหุ้นจอมเย่อหยิ่ง ที่ไม่นานก็คว้าแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต่อจากเอ็ดดี้มาได้ และครองได้ยาวเลยทีเดียว แม้รอนจะดูเหมือนแบบเป็นมาร์ตี้ประจำทีมที่ไม่มีบทบาทแล้วก็โดนไล่ออกไป แต่จริงๆแกก็ปล้ำไม่ไหวแล้วก็เลยต้องเลิกปล้ำ ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีแมตช์อำลาอย่างเป็นทางการ กับอดีตแชมป์โลกผิวดำคนแรกใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แต่ถ้ารอนฝืนปล้ำต่อและจับคู่กับแบรดชอว์เหมือนเดิม ก็อาจจะไม่เกิดกิมมิคเทพของ เจ บี แอล ที่ถูกผลักดันจากลีกแท็กทีม สู่แชมป์โลกประจำค่ายไปในไม่กี่เดือนนี้เอง อันดับ หก The Corporation แม้กลุ่มนี้แตกทีมกันเหมือนจะเป็นการตัดจบมั่วๆหน่อย แต่จะพูดถึงช่วงที่ The Rock ที่ถือเป็นอธรรมเบอร์หนึ่งของสมาคม แต่กลับได้รับความนิยมจนล้นหลาม จนถูกไล่ออกจากทีมเพราะเอาชนะ Stone Cold ไม่ได้ ทำให้การไล่ The Rock ออกไปครั้งนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะกลายเป็นธรรมะจอมกวนขวัญใจแฟนๆไปแทน แถมผลพลอยได้ก็มาตกที่ Triple H ที่ยังคงเป็นอธรรมเหมือนเดิม แต่ถ้า The Rock ยังคงเป็นอธรรมอยู่ เขาคงได้แค่เป็นตัวรองอยู่ด้านหลัง โดนราศีของ The Rock กลบทิ้งหมดเลย แต่ถ้า The Rock กลายมาเป็นธรรมะแล้ว ทำให้ Triple H กลายมาเป็นอธรรมระดับสูงคนใหม่ไปแทน อันดับ ห้า D-Generation X ในปี สองพันสอง หลังจากที่ชอนกลับสู่สมาคมอีกครั้งในปี สองพันสอง แต่ยังไม่ได้กลับมาปล้ำเต็มตัว และไปเป็นผู้ช่วยอยู่ในกลุ่ม เอ็น ดับเบิลยู โอ จนกลุ่มแตกไป ชอนเลยไปชวน Triple H ที่กำลังเลือกอยู่ว่าจะเข้าร่วมค่าย Raw หรือ SmackDown ดี ให้มาร่วมอยู่ในศึก Raw และตั้งกลุ่ม ดี เอส ขึ้นมาใหม่ แต่พอตั้งปุ๊บ Triple H ก็หักหลังทันที ทำให้ชอนกลับมาเป็นนักมวยปล้ำอีกครั้ง และก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้สมกับชื่อ Showstopper ตัวตึงประจำค่ายไป และก็ยังได้ล้างมลทินเรื่องราวในอดีตว่า เฮ้ย เคยเป็นอันธพาลอะไรแบบนี้ แล้วก็เอาแต่ครองแชมป์โลกอะไร ไม่ใช่เลย เขาแค่ต้องการขึ้นปล้ำเฉยๆ ส่วน Triple H เองก็ได้กลายเป็นอธรรมเบอร์หนึ่งประจำค่าย และครองแชมป์อย่างยาวนานเลยทีเดียว ซึ่งถ้าชอนกับ Triple H มารวมกัน และกลายเป็นธรรมะ ศึก Raw ก็อาจจะขาดอธรรมตัวแสบอย่าง Triple H ไป และถ้าให้ทั้งคู่ไปเป็นอธรรม ชอนก็อาจจะล้างมลทินเรื่องแย่ๆในอดีตไม่ได้ เพราะ Triple H แน่นอนครับเขาต้องการครองแชมป์โลกอยู่ และถ้ามีชอนอยู่เคียงข้าง ก็อาจจะทำให้คิดได้ว่าชอนยังคงใช้อิทธิพลให้กับพวกตัวเองอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นการหักหลังของ Triple H ในปี สองพันสอง และกลายมาเป็นศัตรูกับชอนนั้น กลายเป็นส่งผลดีให้แก่ทั้งคู่ไปโดยปริยาย อันดับ สี่ Edge and Christian แท็กทีมจอมแสบที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกแมตช์การปล้ำ ที แอล ซี สุดมัน และคว้าชัยไปได้อย่างยิ่งใหญ่ถึง สอง ครั้งติด จนเอจสามารถคว้าแชมป์ King of the Ring ประจำปี สองพันหนึ่ง และก็คว้าเข็มขัดอินเตอร์มาได้ในศึก Summer Slam นั่นก็ทำให้คริสเตียนเกิดความอิจฉาและก็หักหลังเอจแตกทีมกันไป คราวนี้เอจกลายมาเป็นดาวรุ่งมาแรงฝ่ายธรรมะ แล้วก็ไต่เต้าไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นอธรรมตัวแสบแชมป์โลกประจำยุค Ruthless Aggression และ พี จี ไปส่วนคริสเตียน แม้อาจจะถูกมองว่าเป็นมาร์ตี้ที่ไม่ได้รับการผลักดันนัก แต่ก็ทำผลงานได้ดีฐานะนักมวยปล้ำระดับกลาง และไปฉายแววเด่นในระดับสูงอยู่สมาคม ที เอ็น เอ ไปแทน ก่อนกลับมาคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปได้อย่างสำเร็จ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะ นั่นก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าทั้งคู่มีดีมากกว่าอยู่แค่ระดับแท็กทีมไป อันดับ สาม ดี ไอ วาย แท็กทีมขวัญใจแฟนๆ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่ดูแววว่าจอห์นนี่ กาแกโนมีแววกลายเป็นตัวท็อปของ เอ็น เอ็กซ์ ที ในไม่ช้า ก็ทำให้คู่หูอย่างโทมัสโซ แชมปาที่หลังจากทั้งคู่โชดแชมป์แท็กทีมไปแล้ว ก็หักหลังจอห์นนี่และพลิกบทเป็นอธรรมไป ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกรณีของเอ็ดกับคริสเตียนหรือชาโวกับเอ็ดดี้ที่ฝ่ายธรรมะจะกลับมาแก้แค้นและก็โด่งดังกว่า แต่เปล่าเลย กลายเป็นโทมัสโซคว้าแชมป์โลกมาได้ก่อน และเปิดศึกกับจอห์นนี่อย่างสุดมัน ก่อนที่โทมัสโซบาดเจ็บและจอห์นนี่มาคว้าแชมป์โลกต่อไปจนสุดท้ายทั้งคู่ก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆ ทำให้การแตกทีมของ ดี ไอ วาย นี้กลับประสบความสำเร็จได้ในระดับใกล้เคียงกันเลยทั้งคู่ อันดับ สอง The Shield ถ้าไม่พูดถึงการแตกทีมหักหลังหรืออะไรแบบนี้ ไม่มี The Shield ไม่ได้เด็ดขาด กับทีมขวัญใจที่มี ดีน แอมโบส หรือ จอห์น ม็อกซ์ลีย์ ฉายแววเด่นและเชื่อว่าคงถูกผลักดันสู่ระดับสูงแน่นอน จากฝีมือการพูดที่ดูโดดเด่นกว่าสมาชิกคนอื่นๆ ส่วนโรมันก็โอ้โหรูปลักษณ์หล่อเท่ถูกใจตาวินส์แกเหลือเกินและมักจะเป็นคนปิดบัญชีคว้าชัยชนะมาให้ทีมอยู่เสมอ เหลือเพียงแต่เซธ โรลลิน ที่แม้ลีลาการปล้ำจะโดดเด่น แต่ทักษะด้านอื่นๆ แฟนกลับไม่เห็นแววดังเลย และอาจจะติดอยู่ระดับแท็กทีม ไม่ก็ดีสุดก็คืออินเตอร์กับ ยู เอส ไปแทน จนมีข่าวเลยว่า The Shield จะถูกจับแยกกัน และอาจเป็นจอห์นไม่ก็โรมันที่หักหลังทีม แล้วก็ไปปะทะกันเองจนโด่งดังทั้งคู่ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเซธนี่แหละที่หักหลังทีมและย้ายไปอยู่กับทีม Authority คู่ปรับไปแทนถือเป็นการหักปากกาเหล่าเซียนมวยปล้ำไปอย่างช็อกที่นักวิจารณ์ต่างก็มองว่าเฮ้ยเซธจะกลายเป็นอธรรมระดับสูงได้เหรอ ทำไมถึงเซธเป็นคนหักหลังล่ะ มันจะเสียของหรือเปล่า ทำไมไม่ให้จอห์นหรือโรมันเป็นคนหักหลัง แต่ว่าเซธก็ออกมาพิสูจน์แล้วว่า ทั้งบทบาทการพูดการปล้ำเขาสามารถทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง และที่ผ่านมาแฟนๆหรือนักวิจารณ์ไม่รู้ว่าเขามีความสามารถแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไม่เคยได้รับโอกาสใดๆเลยทำให้การที่เซธหักหลัง The Shield ก่อกำเนิดดาวเด่นคนใหม่ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปโดยปริยาย และต่อมาทั้ง สาม ก็กลายเป็นดาวดังประจำวงการมวยปล้ำณปัจจุบันเลยก็ว่าได้ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่ง The Evolution ที่มาทำบ้าอำนาจจากค่าย Raw ที่ประกอบไปด้วยสุดยอดนักมวยปล้ำในอดีต ปัจจุบันและ สอง อนาคต จนออตันคว้าแชมป์โลกมาได้ แต่โดนทีม Evolution หักหลังเพราะว่ามาเด่นเกินหน้าเกินตา Triple H หัวหน้าทีมไม่ได้ และทีม Evolution ก็ยังไม่แตก ออตันก็เลยพยายามต่อกรอยู่สักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย จนบาติสตาคว้าแชมป์ Royal Rumble มาได้ และได้สิทธิ์ว่าจะชิงแชมป์โลกกับ Triple H หรือแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กับ เจ บี แอล โดย Triple H ก็พยายามหลอกล่อให้ไปเจอกับ เจ บี แอล แกล้งจัดฉากว่าเฮ้ย เจ บี แอล ขับรถมาชนนะ Triple H มาช่วยไว้ทัน จริงๆแล้ว Triple H นั่นแหละคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด และบาติสตาก็รู้เรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันทำให้บาติสตาไม่ลังเลเลยที่จะขอเจอกับ Triple H ในศึก WrestleMania และหักหลังกลุ่ม Evolution ไป ถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวการหักหลังที่สมเหตุสมผลและก็ได้รับผลตอบรับดีมากๆใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลย เพราะว่าบาติสตาก็พลิกบทกลายเป็นฮีโร่ขวัญใจสุดเท่ของแฟนๆไปเคียงคู่มากับซีน่าไปเลยก็ว่าได้ แม้การหักหลังจะไม่ใช่เรื่องที่ควรทำนักในชีวิตจริง แต่สำหรับวงการมวยปล้ำแล้ว แน่นอนครับการหักหลังเพื่อนร่วมทีมกลับกลายเป็นเรื่องที่แฟนๆมวยปล้ำตั้งหน้าตั้งตาคอยดูอยู่เสมอ เพราะว่าการหักหลังนั้นมักจะนำไปสู่การปะทะกันแบบถึงพริกถึงขิงเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ